สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับอยู่กับช่องหัวเหม็นเกมเมอร์นะครับเอ่อผมต้องขอโทษก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผม ป่วยนะครับ เป็นเอ่อเป็นหวัดแล้วก็เจ็บคอนะครับ ต้องขอโทษในเรื่องเสียง ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาทดสอบ ไอเทมชนิดหนึ่งนะครับของ Ranger นะครับ นั่นก็คือนี่นะครับ Sound Amp นะครับ เราเรียกย่อๆกันว่า Sound Amp นะ ข้อดีของ Sound Amp คือนี่นะครับ ลด Variable นะครับ Cast Time ของสกิล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาชีพที่ใส่ได้ก็มี Hunter Bard Dancer นะครับ ก็ เอาง่ายๆนะครับทำให้เรา ไล่ Arrow Storm ไวขึ้นนะครับ อันนี้ก็ เพื่อนๆควรหามาใส่ด้วยก็ดีนะครับ ก็ตอนนี้ราคาก็อยู่ราวๆ ยี่สิบ เจ็ดถึง สามสิบ เอ็ม นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยดีกว่า นี่นะครับ ผมจะทดสอบ แบบไม่มี เอ่อ ไอเทมก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมจะทดสอบ แบบไม่มีไอเทม สามครั้ง นี่นะครับ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม แล้วเราเดี๋ยวใส่ sound amp กันนะ โอ้โห ไวขึ้นยังเห็นได้ชัดเลยนะครับเนี่ย ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เดี๋ยวเราถอด sound amp ออกนะ โอ้โห ต่างกันเลยนะครับ ต่างกันเลยนะ นี่นะครับ ครั้งที่สอง ผมว่าค่อนข้างต่างกันเลยนะ แล้วอันนี้ผมใส่ sound amp แล้วนะ เมื่อกี้ไม่ได้ใส่นะ เนี่ยเห็นไหมครับ ไวขึ้นเยอะเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เพื่อนๆดูครับ ก็ถ้า เอาสรุปเลยนะครับ คือเป็นประดับที่ สำหรับผมนะ เป็นประดับที่ดีเลยนะครับสำหรับ Ranger นะ ทำให้เราแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ พอไล่สกิล Arrow เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถ teleport ต่อได้เลย อันนี้ผมก็ยัดการ์ด teleport นะครับ คิมมี่ ก็ถ้ามีงบนะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้ ซื้อมาก็ได้ครับ ช่วยให้เราเก็บเลเวลได้ไวขึ้นนะครับ โอเคครับ งั้น ก็เดี๋ยวเรา ผมจะทดสอบให้ดูอีกสักรอบแล้วกัน อีกสักสองสามรอบ โอเค เอาแบบไม่ใส่นะ นี่นะครับ ราวๆประมาณหนึ่งวินิดๆหรือเกือบสองวินะครับ ผมว่าประมาณวินิดๆนะ แบบไม่ใส่ sound amp นะ เดี๋ยวเราใส่ sound amp กันบ้าง เห็นไหมครับ แป๊บเดียวเองนะครับ คนเยอะแยะเลย อ๋อธนูหมด หมดไหม อ๋อไม่พอ เห็นไหมครับ ประมาณวิเดียวเองครับ เป็นอะไรที่ไวมากเลยนะครับ ถ้าเราใส่ sound amp อ๋อธนูไม่พออีกอะ ก็ หามาใส่ได้นะครับ ก็ราคาก็ เอ่อ ยี่สิบเท่าไหร่นะที่ผมบอกไปตอนแรกยี่สิบเจ็ดป่ะเนาะยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบล้าน นิดๆสามสิบเอ็ม นิดๆ ก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้ามีงบก็แนะนำให้ซื้อมาใส่ครับ ดีครับ เก็บเวลสนุกครับ โอเคครับ งั้น คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ แล้วเอออย่าลืมนะครับ ช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมนะ เออผมต้องขอโทษเรื่อง เสียงด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดซับนะครับ บ๊ายบาย